หอกสตาร์ท สวัสดีครับคุณผู้ชม ไอสิ่งหนึ่งที่ไม่ดีเนี่ยคืออารมณ์ อากาศก็ดี ที่พักก็สวยดีด้วย แต่ที่ไม่ดีคืออารมณ์ ทุกทีหอกหาย ครั้งนี้ หอกก็หายรถก็หาย เสียใจมาก แต่ได้เบาะแสมาว่าทั้งรถทั้งหอกอยู่แถวๆนี้ นั่นไง หายทั้งคู่ โจรชัดๆโจรชัดๆแล้วเอามาได้ไงทั้งหอกทั้งรถเนี่ย
ก็เห็นรถจอดอยู่ หอกวางอยู่ ก็เลยเอาไปเล่น
เสียมารยาทมันของอาเสิร์ตอันนี้เจ้าของรายการลมเสียสวัสดีคุณผู้ชมก่อน
ดีครับ
แกมาอีกแล้วเหรอ ครั้งก่อนแกไปพัทยาตอนนี้แกตามมาที่นี่ที่ไหนนะเขาใหญ่เหรอ
มีปัญหา
มีปัญหาถามไม่ตอบตอบไม่ตรงคำถามอารมณ์เสียอันนี้ก็อยู่ที่ปากช่องไก่ขันแตวอีกและที่นี่ที่ไหนเนี่ย
The Sweet Lighthouse ไง
สวีทไลท์เฮาส์ สวัสดีครับ สวยเลยฟิลพี่สวยไหม
สวยครับ
พี่
โอเค
สวัสดีครับคุณ
คิมค่ะ
คิมอยู่ตรงกลางแกอยู่ฝั่งโน้นคุณคิมทำหน้าที่อะไรที่สวีทไลท์เฮาส์ครับ
เป็นเจ้าของที่เนี่ยค่ะเป็น
เจ้าของนะครับต้องถามกันเลยว่า เราเนี่ยมีไอเดียยังไงกับการที่จะมาสร้างแต่ละหลังแต่ละหลัง
<laughs> จริงๆเราไม่ได้เป็นสถาปนิกเนาะ
ครับ
เราเป็นสถาปนิกก็คือ <laughs> ใช่
เก๋ไหมสถาปนิกเว้ย
ใช่สถาปนิกก็คือเราคิดว่ามันจะดีแค่ไหนถ้าเกิดว่าเรามีท้องทะเลในดินแดนของอีสาน เราควรจะทำบ้านที่มันมีความรู้สึกว่ามันเป็นอารมณ์ที่มันมากกว่าคำว่าบ้านนะคะมาแล้วอ่ะมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันตื่นเต้นมันรู้สึกมันแปลกอ่ะถ้าเกิดพักแล้วมันรู้สึกเหมือนบ้านเราก็อยู่บ้านถูกป่ะ
ครับ แจ่มเลยและคืนนี้
ค่ะ
คุณคิมใช้ผมพัก
The Lighthouse
หลังไหน เดี๋ยวนะครับอันนี้เลยฮะ
ใช่ใช่เป็น signature ของเราเลย The Lighthouse ตัวนี้เป็นกิมมิคเป็น signature ของเราก็เหมาะสำหรับการพัก4ท่าน
สี่ท่าน
ใช่ค่ะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเราเพิ่ง renovate ใหม่
ครับ
ค่ะก็คือภายในเนี่ยจะตกแต่งออกแนวหวานๆแล้วก็คือสิ่งที่เราเพิ่มเติมเข้ามาก็คือจากตอนแรกเนี่ยมีห้องน้ำแค่ห้องเดียว
ครับ
ตอนนี้คือจะปิดกั้น
ไม่มีห้องน้ำ
ไม่ใช่ค่ะมี2ห้องนะคะเพื่อที่ว่าบางทีแบบว่าเรามาเป็น2คู่ไงคะ2 คู่รักถูกไหมจะได้แบ่งอย่างชัดเจนว่าบนล่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ อ๋อบางคนบางคู่อยู่บนบางคู่อยู่ล่าง
ใช่บางอูจะ <laughs> ใช่แล้วก็
แล้วเสียวอ่ะ
มันก็จะเป็นจุดชมวิวความสูงอยู่ที่10เมตรด้านบนนะคะ ช่วงกลางคืนนะคะเราจะเห็นป้ายตรงเขาใหญ่ตรงนู้นเลย
อ๋อครับ
ใช่คือเป็นโซนเนี้ยเป็นเทือกของเขาใหญ่
ครับ
เมื่อเห็นเธอกับเขา งานเข้า
โอ้มีสนามหญ้าด้วยฟิลนี่หญ้าจริงอันนี้หญ้าเทียมโอ้คือเข้ามานอนเลย
ใช่ค่ะ ก็หลักๆหลังนี้คือ Sweetheart เหมาะกับเป็นที่เป็นคู่รักอะค่ะ
คู่รัก
ถ้าเกิดมาเป็นคู่รักแบบมานอนดูหัวใจอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ดู
ใช่ใช่
มีหัวใจ
ใช่
นอกจากหัวใจเราสองคนแล้วยังมีหัวใจที่อยู่ตรงกลางต้องมองด้วยกัน
ใช่ค่ะ ใช่
พร้อมฉันพร้อมฉันพร้อมแล้วเธอน่ะพร้อมหรือยังพร้อมและพร้อมใช่ไหมมาเปิดกันดูสักครั้ง
หลังนี้เป็น Happy Cruise เหมาะสำหรับ4ท่าน
สี่ขั้นเหมือนกัน
ใช่ค่ะเป็นเรือดำน้ำ
อ๋อมีสองชั้น
ใช่
ถ้าสามชั้นก็หมูเลยเนี่ย
พร้อมฉันพร้อมฉันพร้อมแล้วเธอน่ะพร้อมหรือยังพร้อมและพร้อมใช่ไหมมาเปิดกันดูสักครั้ง
เฮ้ย ถึงกันได้เลยอ่ะสองคู่
ใช่ใช่ก็คือจะเป็นเหมือนกับว่า
โห
แยกเตียงเลย king size กับ queen size ซ้ายขวา
วิก็อาจจะมีท่าผาดโผนนิดนึงตรงนี้ฮะตรงนี้ก็ผาดโผนนิดนึง
เออใช่ใช่ ได้ได้ได้
อะไรเนี่ย
ฮะ
ความคิดสร้างสรรค์เนาะ
อะไรเนี่ย
ออกกำลังกาย เขาเป็นการฝึกกล้ามท้อง
ทำไมเสือเป็นคนแบบนี้
โอ้อารมณ์เสีย
พร้อมฉันพร้อมฉันพร้อมแล้วเธอน่ะพร้อมหรือยังพร้อมและพร้อมใช่ไหมมาเปิดกันดูสักครั้งอยากไปได้ไหม So wait come on the floor แล้วไม่ต้องยาก Are you ready เธอน่ะพร้อมหรือยัง
หวานจริงๆคือชมพูหมดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ก็คือเข้ามาเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันมาฮันนีมูนจริงๆมันรู้สึกว่าเข้ามาแล้วไม่อยากออกจะอยู่ในนี้ตลอดเวลาเอ้ย
แต่บางอย่างเข้าแล้วต้องออกบ้างนะครับผม
<laughs> สังเกตฝ้าเนี่ยค่ะก็สั่งทำเหมือนกัน
ครับ เป็นพระจันทร์
พระจันทร์ค่ะฮันนีมูน
พร้อมฉันพร้อมฉันพร้อมแล้วเธอน่ะพร้อมหรือยัง
อ่ะแล้วเรามาถึงหลังสุดท้ายกันนะครับหลังนี้ชื่อว่าอะไรฮะ
ครับ
Sweet Dream ค่ะ
สวีทดีม
เหมาะกับเซอร์จริงๆเลย
อาเซอร์นอนฝันดีอยู่แล้วทุกคืน
ไม่ใช่น้องเขาหมายถึงว่าหลังเนี้ยเหมาะกับแบบว่าเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้สูงอายุเขาจะชอบจองหลังนี้ยอดจองจะเป็นหลังนี้
โอ้ดี ดีนะเป็นกำนันผมเป็นกำนัน
เมื่อเห็นเธอกับเขางานเข้าเธอเอ๋ยเพิ่งจะรู้ตัว
ตู้หู ถ้าเป็นภาษาสติ๊กเกอร์บอกตู้หูเอาไหม
แล้วถ้าเป็นภาษาคนนะ
โอ้
ไข่กระทะดีกว่าเนาะ
ได้ครับผม
พร้อมฉันพร้อมฉันพร้อมแล้วเธอน่ะพร้อมหรือยังพร้อมและพร้อมใช่ไหมมาเปิดกันดูสักครั้ง
น้องเนงน้องแกะน้องเนงน้องแกะน้องเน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 งเอ้ย
เอางี้
อะไร
เอามาเถอะ
เอามาทางไหนล่ะ
ทางเนี้ยแหละ
เป็นของฉัน
เดี๋ยวก็รู้
เอา ไปหาหอก สนับสนุนโดยซานตาเฟ่เสิร์ฟความสุขทุกสถานี โอ้ไอฟิวนะไอฟิวมันพุ่งหอกมาไหนเนี่ยฉันก็ตามกลิ่นหอกมา แล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย นั่นไง ตัวการอยู่นั่นไง โอ้โหฉันว่าจะหาแกเจอได้เหนื่อยมาก
โหอ้วนช้าอีกแก่แล้วแก่เลยแก่แล้วก็หลงทาง
เสียใจอันนี้แกปามาที่ไหนเนี่ยหอกของเรามาที่ไหน
ก็นี่ไง Scenical World เขาใหญ่
มีอะไรบ้างอะ
มีสวนน้ำแล้วก็สวนสนุก
แจ่มมากพาเสือเที่ยวหน่อยดิ
ไปดิ
อ่ะไปเฮ้ยดีมากเลย นั่นไงไอ้ฟิวมันหายไปแล้วเผลอแป๊บเดียวมันหายไปแล้วมันอยู่ไหนเนี่ยนี่
นี่ไงฟิลไปเอาคัมภีร์ของ
อะไร
Scenical World มาแล้ว
คัมภีร์อ๋อเป็นเรื่องของความสนุกใช่ไหมอ๋อนี่ไงมีข้าวขาหมูนะแล้วก็มีผัดพริก
ตลกมาก
มี อ๋อเป็นในเรื่องของ
สวนน้ำกับสวนสนุก
สวนน้ำ เขาบอกว่าในส่วนของ Splash World เนี่ยจะมีเครื่องเล่นให้เล่นถึง15อย่างแล้วก็มีคลื่นเทียมอีกจุดหนึ่งด้วยแจ่มวิจิตรมาก
โคตรโหด
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมพร้อมพร้อม
เปลี่ยนเสื้อผ้ากันแต่วันนี้อาเสือไม่ได้เตรียมเสื้อผ้ามาขอแก้ผ้าลงแล้วกันโอเคไหม
แน่ใจ
จะลงไปเนี่ยเพื่อแฟนรายการนะ ปกติเนี่ยอาจจะโชว์เดี่ยวลงคนเดียวแต่วันนี้ที่ไม่ลงเพราะว่าคือตอนแรกว่าจะไม่ลงเพราะว่าไงเราต้องดูแลอีก3คน
เพราะว่าไม่กล้าดิ
ไม่ใช่เหตุผลนั้นเพราะว่าบางทีเนี่ยเราอยากโชว์เดี่ยวไงอยากโชว์พราวคนเดียวแต่วันนี้โอเคเพื่อแฟนรายการเที่ยวหาหอกลง4ก็ได้
ตะกี้ขึ้นมายังบอกไม่กล้าอยู่เลย
ได้เกิดเป็นชายทั้งทีลอง
ต้องวิ่งไปรับข้างล่าง ฮะ เขาบอกเขาไหม เขาบอกนะ เขาไหมเหรอ ไม่มันจะหลุดไหมอ่ะ โอ้ ไม่สู้อ่ะโอ้ยน่ากลัว
พร้อมไหมครับ
พร้อม
1 2 3
เมื่อเห็นเธอกับเขา เธอเอ๋ยเพิ่งจะรู้ตัว
ทีมงานหลอกมา เฮ้ยสนุกสนุก
ทีมงานไปเล่นบ้างเลย
เมื่อเห็นเธอกับเขา
เมื่อกี้เสือจะขึ้นก็ไม่ยอมให้ขึ้นเซ็งจริงๆ
โอ้
จริงๆนี่ไง
อะไรไม่ขึ้น ขอลงมากกว่าใช่ไหม
ทีมงานจ้าทีมงานจะโชว์ body จ้า
น่าเสิร์ชเห็นไหม
อะไรอะ
ทอร์นาโด
ทอร์นาโดพายุเหรอ
ประมาณนั้นแหละสไลเดอร์น้ำนะ
อ๋อเหรอเขาบอกเป็นสไลเดอร์ที่จี๊ดๆใช่ไหม
แรงกว่านี้อีกอะแรงกว่าที่แล้วอีกอะ
เมื่อเห็นเธอกับเขา นานเข้าเธอเอ๋ยเพิ่งจะรู้ตัว ไม่เคยคิดเธอจะทำกับฉันอย่างนี้
ทอร์นาโด จำชื่อนี้ไว้ทอร์นาโด
สุดท้ายต้องมาเสียใจ จะแบบนี้ใครจะไปทันตั้งตัว มันเจ็บใจใครไม่เจอคงไม่รู้เลิกไปเลย
นี่เอานี่ดีกว่า สุดยอดมากเขาบอกเป็นสไลเดอร์เก๋ๆเหมาะกับคนแบบหวานๆอย่างเราจริงๆ
อันแรกสุดยังไม่กล้าเล่นเลย
เจ็บแค้นเครื่องโกรธโทษฉันจะโอ้เนี่ยสนุกอันเนี้ยน่ากลัวเนี่ย ตกลงเลยอย่างเงี้ยน่ากลัว
เล่นคนเดียวไหมเล่นคนเดียวไหม
<laughs> น่ากลัวไหมครับไม่น่ากลัวเนาะ เท่าไหร่เหรอ มีเขาไม่เท่าไหร่ด้วยเหรอ อันนี้เรียกว่า Laser wave อ๋อขาสั่นมากเลย เดี๋ยวนะกติกาทำไมครับ
ฉันจะลุยไปสู่ฟ้าความฝันที่ตามหาให้ได้มาดังใจ แม้เส้นทางยากเย็นแค่ไหน
โอ้น่ากลัวเลย อุ้ยอันนี้น่ากลัวนี่ อุ้ยนี่ไม่ไหว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่ไม่ได้อยู่จะวาย อันนี้อ่ะอันนี้ว่ะ โคโมขอโคโม เราบอกขอโคโมไลออนหน่อยนะฮะ เดี๋ยวพร้อมเปล่า
พร้อมครับ
บอกเลยเนี่ยอาเซอร์เล่นบ่อยละไอ้คนเนี้ยอาเซอร์เล่นบ่อยว่าอยากเปิดโอกาสให้คนอื่นเล่นบ้างซึ่งเราเอง ก็ธรรมดานะ เฮ้ยเดี๋ยวรอแล้ว
<laughs> โธ่
เจ็บเลย เจ็บหมดเลย
เราจะลุยไปสู่ฟ้าดินแดนที่ตามหาเราอยู่ไม่ไกล แสงที่รออยู่อีกฟากฟ้าที่ตรงนั้นถ้าพร้อมเผชิญก็ไม่ยากจนเกินไขว่คว้า
ก็ถือว่าเป็นโคโนโมะที่ดุเดือดเหมือนกันตอนที่เรา
คุณโดโมกินลั่นเลย
<laughs> ไม่ใช่ตอนที่เราแบบว่าแอนเนี้ยคือเราพะวงในเรื่องของ body ไง body ในส่วนของ six pack เนี่ยไม่รู้จะออกมาดีหรือเปล่าถ้าทีมงานเก็บภาพไปเห็น body แล้วทีมงานไม่เห็นแล้วบอกว่าคนดูเห็นมันเสียหายเพราะ six pack ปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ยเราอยากจะสงวนเอาไว้จริงๆ
หลายๆคนก็ถามว่าเฟกเป็นยังไงอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
แรงตรงนี้ แม้ก็เรียกได้ว่าเราก็สนุกกันมานะฮะสำหรับที่นี่เลย Scenical World เขาใหญ่ถ้ามีโอกาสฟิลจะมาอีกไหม
มาอีกสิ
ถูกต้องนะฮะเพราะว่า
แต่เขาวหน้าไม่มากับเสิร์ชนะเนี่ยเสิร์ชไม่กล้าเล่นอย่างอื่นเลย
ทำไมอย่างนี้ล่ะ ทำไมอย่างนี้ล่ะนี่อลังการมากฟิลอันนี้คือเป็นคลื่นเทียมเขาเรียกว่า wave pool ไปดูหน่อยสิ เมื่อกี้ถามทีมงานนะครับบอกว่าจะมีการปล่อยคลื่นลูกใหญ่เนี่ย ทุกครึ่งชั่วโมงมีหนึ่งลูกเขาบอกซัดได้เลย
อย่าบอกนะว่าเสิร์ชไม่กล้า เจอคลื่นอีกเนี่ย
ธรรมดามากจริงๆ ฟิลเต้นได้ไหม
เต้นไม่เป็นอ่ะ
โอ้โหอะไรวะลมเสียอ่ะอย่างไรก็ตามแต่นะฮะในช่วงเวลาของไปหาหอกต้องขอบคุณความอร่อยนะฮะกับซานตาเฟ่ครับ
เสิร์ฟความสุขทุกสถานีครับ
และแน่นอนนะครับช่วงนี้ก็มีในส่วนของโปรโมชั่นที่คุณจะมาลันล่ากันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของ party set ถ้ามากัน4คนนะอาหารเต็มโต๊ะเลยทั้งหมูทั้งไก่ทั้งปลาจ่ายแค่
399 บาทนะครับ
แต่ถ้ามา3คนนะเรียกว่าก็เต็มโต๊ะเหมือนกันเผลอๆกินยังเหลือจ่ายแค่
359 บาทนะครับ
แน่นอนมา2คนคู่รักนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งอาหารเต็มโต๊ะพูดง่ายกินไม่หมดจ่ายแค่
239 บาทเองนะ
อย่าลืมครับกับซานตาเฟ่ครับ
เสิร์ฟความสุขทุกสถานีนะครับ
โอเค
โอทะเลแสน ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ เล่นอยู่ในทะเล
สนับสนุนโดยซานตาเฟ่เสิร์ฟความสุขทุกสถานี อร่อยหอก โอ้โห หิวหิวหิวยังฟิล
หิวหิวมากด้วย
เมื่อกี้เสียงท้องร้องดังมาก บางทีเนี่ยเหมือนจะคลานแล้วเนี่ยเพราะไม่มีแรงนู่นเจอพอดีบ้านไม้ชายน้ำที่นัดแนะเอาไว้เดี๋ยวเราจะอร่อยกันนะฮะสำหรับช่วงเวลาของอร่อยหอกแต่ฟิลเห็นทางเข้าไหม เขาบอกเป็นพวก
รู้สึกว่าจะเป็นของเก่าปะ
ใช่ของสะสมหรือว่าเป็นคล้ายๆเป็น museum museum ภาษาไทยคือ
อ่าฮะ
พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์เออ
ก่อนจะอร่อยกันกับช่วงเวลาของอร่อยหอกนี่รู้สึกว่าเรานัดหมายพี่แรมเจ้าของเอาไว้ตอนนี้ขอไปส่องของเก่าก่อนโอเคไหม
โอเคครับ <laughs>
ไป นี่ต้องบอกว่าเราตั้งใจมาที่บ้านไม้ชายน้ำอ้าวอาหารไม่มีเลย เดี๋ยวค่อยทานแต่ต้องบอกว่าบรรยากาศในร้านดีมากเดี๋ยวต้องไปสอบถามเจ้าของร้านแต่รู้สึกว่าเจ้าของร้านติดภารกิจส่งลูกชายเจ้าของร้านมาโอ้โหหุ่นพอๆกันเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
อันนี้พี่ชายนะครับ
อ๋อใช่ครับไม่ใช่ครับผม
หุ่นคล้ายกันมาก
<laughs> ครับผม
ครับผม คุณแรม
ครับ
ไม่อยู่
ไม่อยู่ครับ
ติดภารกิจ
ใช่ครับ
ส่งคุณลูกมาแทน
ใช่ฮะ <laughs> ครับบ๊อบ
คุณโบนะครับ เดี๋ยวถามเราเดินคุยกันดีกว่า
ได้ครับได้
ต้องถามว่าบ้านไม้ชายน้ำเนี่ยถ้านับถึงตอนนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณ10 16 17 ปีแล้วฮะ
16 17 ปีแสดงว่า คุณโบเองก็ดูตั้งแต่เด็กเลยอยู่กับคุณแม่แต่เด็กเลยในเรื่องของการเปิดกิจการ
ใช่ครับผม
ครับผมถามเลยสิเพราะว่าผมเดินเข้ามาในบ้านไม้ชายน้ำเนี่ยบรรยากาศดีมากมันเหมือนแบบเป็น museum อ่ะเหมือนพิพิธภัณฑ์อ่ะความแนวความคิดเป็นไง
คือเดิมทีคุณพ่อเขาชอบของเก่าแล้วทีนี้เขาก็ สะสมมาเรื่อยแล้วทีนี้เขาก็ คือมีความคิดว่าเออคือเขาแต่งของเขาอะครับแต่งในบ้านของเขาคือไม่คิดว่าจะเปิดเป็นแบบนี้
อืม ครับ
พอแต่งทีนี้เสร็จแล้วเพื่อนเขามาเยอะแยะอย่างนี้เขามาดูที่บ้าน
ครับ
ก็เกิดเป็นปากต่อปากบอกต่อไปเรื่อยๆครับ
เออเออเออ ของเก่าที่ส่วนใหญ่คุณพ่อสะสมเนี่ยประมาณแนวไหนของซูเปอร์ฮีโร่ป่ะ
ซูเปอร์ฮีโร่แกเพิ่งจะมาสะสม เมื่อไม่กี่ปีภายหลังครับแต่ว่าคือพวกของเก่าจริงๆของต่างประเทศหรือกับของไทยเนี่ยแกสะสมมานานแล้วครับอย่างของเล่นแกก็เก็บมาตั้งแต่ตอน
ครับ อืม
แกเด็กแล้วครับ
ครับ
คือรักษามา <laughs> ไม่รู้ว่ารักษายังไงเหมือนกัน
โอ้ คือแบบชอบสะสมพวก antique ของดีของเก๋ๆเนาะ
ใช่ครับ
ที่หายาก
ถ้าพระอาทิตย์เลือนหายเธอจะอยู่กับฉันได้ไหม
เห็นตั้งเยอะๆนี่อันนี้ขายไหมครับ
อันนี้ขายครับเป็นแต่อันนี้เป็นของแบบเหมือน gift shop เราให้ลูกค้าแบบ มีให้เลือกเหมือนมีหยิบกลับบ้านนิดๆหน่อย
อ๋อใช่แบบทานเสร็จปุ๊บก็หยิบกลับบ้านได้เลยไม่ต้องจ่ายตังค์
ๆอ๋อต้องจ่ายครับผม
<laughs>
ถ้าพระอาทิตย์เลือนหายเธอจะอยู่กับฉันได้ไหม
ฟิลเห็นบรรยากาศไหม
สวยมากเลย
สวยมากมันเหมือนแบบว่าเหมือนหลังบ้านอาเสิร์ชนึกออกปะหลังบ้านอาเสิร์ชก็อย่างเงี้ยมีทิวทัศน์มีเยอะบ้านแต่บ้านเสิร์ชพิเศษหน่อยจะมีพวกกวางดาว มีพวกแมวน้ำนกเพนกวิน
เนี่ยผมไปเห็นแต่ป่า
จบการออปโปเตอร์เหรออารมณ์เสียนะก็เขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยตอนนี้ไม่แน่ใจว่าอาจจะปิดบริการนะครับในส่วนของบ้านพักเนี่ยเขาจะมีทางเชื่อม
สะพานนะ
สะพานเชื่อมระหว่างในส่วนของร้านอาหารกับที่พักนะครับสวยมากมันดูเป็นธรรมชาติเนาะ
บ้านพัก
คืนนี้นอนนี่ไหม
จะดีแล้วฮะ
ยุงหามาเลย ตอนนี้อาหารก็มาครบแล้วครับคุณโบแต่ว่าบรรยากาศด้านหลังผมชอบมากเหมือนแบบเป็นสะพานไปฝั่งโน้นคืออะไรครับ
ครับ ใช่ฮะ ทางเรากำลังสร้างรีสอร์ทอยู่ครับผม
รีสอร์ท
ใช่ครับอืม
ก็เรียกว่าครบวงจรนะ
ใช่กินเสร็จอิ่มกลับไปนอนได้เลยครับ
มีทั้ง หรือบางทีเนี่ยอาจจะแบบกึ่ม
กึ่มกึ่ม
ก็คือทานอาหารเสร็จปุ๊บกึ่มแล้วก็นอนตรงนี้แหละเพราะไงที่พักของตายอยู่นี่แล้วอยู่แล้วนะครับเปิดประมาณเมื่อไหร่ฮะรีสอร์ท
<laughs> ใช่ฮะ ประมาณ ต้นปีหน้าครับผม
ปีมาไหม
มาได้ก็มา
มาได้มาแต่ตอนนี้มาแล้วในส่วนของอาหารนะครับนี่คือไฮไลท์ที่คุณโบแนะนำเริ่มจากอันแรกคือ
ดีครับ ครับผม ใช่ ครับ ทอดมันกุ้งครับ
อุ้ยแมวมาเหรอครับผม มีแมวกระโดดแมว
อ๋อ ตัวใหญ่ด้วยฮะ
<laughs> ตัวใหญ่ด้วยนะอันแรกคือ
<laughs> ทอดมันปลากรายครับผม
โอ้ต้องชิมหน่อยต้องชิมหน่อย
ลองชิมดูนะครับ
ได้ครับอ่ะฟิลไหมครับ
เอาก่อนเลยเดี๋ยวค่อยกินกันได้
โอเคครับนี่ครับน้ำจิ้มลองดูครับลองตักต้องใส่กับน้ำจิ้มด้วยครับแล้วรสชาติมันจะโอเค
ครับ นี่ฮะเราหั่นทอดมาแล้ว อันนี้น้ำจิ้มนะครับ
ครับผม คือถ้าจิ้มแล้วมัน
เป็นไง อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อร่อยนะฮะนี่คืออย่างแรกก็คือทอดมันปลากายก็คือเป็นเบอร์ต้นๆ
ครับผม
ที่ใครมาที่บ้านไม้ชายน้ำก็ต้องกิน
ใช่ฮะ
ต้องสั่ง
ส่วนใหญ่จะสั่ง
อันที่สอง
อันนี้เป็นต้มข่าปลาสลิดครับผม
ต้มข่าปลาสลิดอเสริฐขอตัวแทน่เป็นฟิล
ใช
ต้มข่าปลาสลิด ไหวไหม
กินไม่เป็น
ได้ผมขอลองนิดนึง
ได้เดี๋ยวผมตักให้ฮะตักให้แขก
ขอเป็นส่วนน้ำชิมน้ำก่อนชิมน้ำ
ชิมน้ำ
ชิมแค่นั้นจะชิมเลยนะ
อร่อย
ลอง
คือผมบอกคุณโบเลยผมกินปลาสลิดไม่เป็น
นิดเดียว
แต่พอเรากินน้ำเนี่ยมันไม่มีกลิ่น
อ๋อได้ครับ อืม
อร่อย อีกหนึ่งอย่างที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ซึ่งคุณโบนะฮะแนะนำเป็นอันดับหนึ่งเลย
ครับ
มันคือ
แกงคั่วหอยขมครับผม อันนี้
แกงคั่วหอยขม
หอยจุ๊
มันคือหอยจุ๊บๆนั่นแหละครับ
หอยใช่ฮะ มันกรึบกรึบกินแล้วกรึบกรึบมันจะเข้ากับรสแกงดีครับ
มันกรุบ ต้องชิมต้องชิม
ใช่ครับผม นี่ครับ
โอ้โห
อันนี้เผ็ดไหมครับ
อันนี้ไม่เผ็ดครับไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
เป็นไงครับ
อร่อยมันกรุบดีอ่ะ
อร่อยอร่อย
ใช่ครับ
แล้วเรื่องของเรื่องนะฮะ ผมสารภาพอีกครับ
ครับ
ผมเป็นคนไม่กินหอยขมครับ
เอาโถ
แต่ที่นี่กินได้ กินได้หมดเลยเห็นไหมฮะแจ่มเวลาที่นี่บ้านไม้ชายน้ำนะครับ มาถึงสุดท้ายไม่ต้องพูดถึงกินไปอยู่แล้ว อันนี้คือ
คั่วกลิ้งซี่โครงอ่อนครับ
คั่วกลิ้ง
คั่วกลิ้งหมูซี่โครงอ่อน
ดูน่ากินมากเลยนะ
ใช่
มาพร้อมกับผักสดเลยครับ
ผักสดเลยถ้าผักไม่สดเราไม่เสิร์ฟ
ใช่ ใช่ฮะ
นะครับขอชิมหน่อยฟิวอ่ะ
ผักไม่ใส่หน้าผักสด
แจ่ม แถวบ้านว่าแจ่มกระโทก อร่อย อร่อยมากเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งร้านที่เรียกได้ว่าถ้าใครเปิดเข้าไปในเว็บไซต์ไป search คำว่า ร้านอร่อยหรือว่าร้านน่าทานในปากช่องอะร้านนี้คือติดอยู่ในอันดับต้นๆเลย
ครับติด
นะครับเร็วๆนี้อย่างที่คุณโบได้บอกไว้ก็คือจะมีรีสอร์ทด้วย
ใช่ครับ
เมื่อกี้แสบลิ้นเลยอะ
อ้าว
กินน้ำส้มก่อนเลยครับ
อยู่ดีโผล่เข้ามาแสบลิ้น แรงตรงนี้แหละอยู่ดีแสบลิ้นแล้วขอส่วนมัน ต้องลืมชมน้ำส้มคั้นก็อร่อย
ครับแล้วของเราคั้นสดครับ
ค้างคืนทิ้ง
ใช่ฮึบ
ฮะ
ค้างคืน คือจะกะไว้วันต่อวันนะครับ
นะฮะเรียกว่า สดทุกวันด้วยนะครับเอาละครับเรียกได้ว่าเราก็มาอร่อยกันอย่าง 4 เมนูที่คุณโบมาฝากเรานะครับ เดี๋ยวให้คุณโบได้ฝากหน่อยดีกว่าเผื่อว่าชาวกรุงเทพนะฮะหรือว่าแฟนๆรายการ เที่ยวหาหอกอยากจะมาอร่อยบ้างกับบ้านไม้ชายน้ำนะครับ มายังไงรวมถึงในเรื่องของความพิเศษที่อยากจะฝากครับเชิญครับ
ครับผมคือสำหรับทุกท่านที่อยากมาทานที่ร้านอาหารนะครับ คือตรงมาจากกรุงเทพก็ตรงมาถนนมิตรภาพเลยครับแล้วก็ พอถึงทางแยกมาปากช่องก็เลี้ยวเข้ามาทางถนนมิตรภาพเก่าอะครับผมประมาณ3ไฟแดงครับแล้วก็กลับรถ แล้วก็ชิดซ้ายเข้าซอยได้เลยครับจะมีป้ายบอกอยู่ครับผม
รวมถึงความพิเศษในเรื่องของ ทุกอย่างที่เป็นบ้านไม้ชายน้ำให้คุณโบได้ฝากครับ
ครับคือทางร้านของเราก็จะมี ความเก่าแก่ของอดีตที่ทุกคนเคยมีอดีตอยู่แล้วครับให้ทุกคนได้ คือได้หวนกลับมาสัมผัสมันอีกครั้งครับ
ครับนะครับก็เรียกว่าครบครันถ้ามาที่บ้านไม้ชายน้ำนะครับเอาง่ายๆอย่างผมเนี่ยมาไม่ถูกก็ search ใน Google App มันขึ้นเลย
ใช่ ครับผม
หรือว่าคุณอยากจะเห็นไฮไลท์นะครับอาหารเด็ดๆเนี่ยลอง search เข้าไปใน Google นะครับ
ใช่
จะต้องมีชื่อของบ้านไม้ชายน้ำอยู่แต่ต้นๆเลย
ครับ
นะครับเอาละครับนี่คืออีกหนึ่งร้านอร่อยนะครับที่เราแวะมาในช่วงเวลาของอร่อยหอกนะครับผมต้องขอบคุณคุณโบมากนะครับ
ขอบคุณครับพี่
อร่อยหอก ปริศนาหาหอก
พร้อมฉันพร้อมฉันพร้อมแล้วเธอน่ะพร้อมหรือยังพร้อมและพร้อมใช่ไหมมา flirt กันดูสักครั้ง
ผมต้องบอกว่าเทปนี้นะ สนุกมากกับเที่ยวหาหอกนะฮะเราก็ไปสนุกกันที่ Scenical World เขาใหญ่ ต้องบอกว่าเป็นในส่วนของสวนน้ำเป็นไงฟิ
สนุกมากเลยครับ
ลชอบเครื่องเล่นไหน
ก็ทุกอันอะ
ทุกอันใช่ไหม
แต่เสิร์ชไม่เล่นด้วยอะโธ่
อาเสิร์ชจริงๆไม่ใช่หรอกเพราะว่าบางเครื่องเล่นเนี่ยมันต้องเล่น4คนอาเสิร์ชไม่ชอบอาเสิร์ชชอบฉายเดี่ยวเอะอะ3คน4คนเบื่ออยากฉายเดี่ยวแล้วก็ถ้าเล่นคนเดียวเนี่ยต้องถอดเสื้อผ้ามันจะได้เห็นซิกแพคตุบตุบตุบไง
ไขมัน
แรงตรงนี้แหละ
เข้าใจกันใหม่
พูดถึงไขมันเมื่อกี้ไม่มีนะเพราะว่ามีแต่ความอร่อยกับบ้านไม้ชายน้ำนะฮะต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณสิ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับคุณแรมที่เอื้อเฟื้อในเรื่องของความอร่อยนะครับแหมต้องบอกว่าหลงละมันมืดเลยไงอยากจะเข้านอนแล้วเอางี้มาถึงช่วงเวลาของปริศนาหาหอกนะครับเรามีคำถามเพราะว่าเรามีบัตรทำทรีทเมนต์นะครับจากที่ไหน เรื่องนี้ Hair Dressing Academy นะครับทั้งหมด4รางวัลหลงกองอีกแล้ว4รางวัลรางวัลละ 2,500 บาทนะครับคำถามถามง่ายเหลือเกิน นี่คือที่พักของเราของคืนนี้นะครับที่ Sweet Lighthouse ถามว่าหลังนี้มีชื่อเรียกว่าอะไรโอ้โห ถ้าไม่ให้ choice คงจะโหดเกินไปฟิลมี2
คือมีนะ
choice นะ
อ่า
choice แรกหลังนี้ชื่อว่า
The Lighthouse
อะ
The Lighthouse
The Lighthouse โอ้โห accent ดีมากอ้าวไก่ขันแซวเว้ย The Lighthouse หรืออันที่สอง
Happy Cruise
Happy Cruise accent เด็กดี เรียนสาธิตปทุมวันก็อย่างเงี้ย accent มันดีเหลือเกิน สรุปว่าคุณทราบไหมครับว่าที่พักของเราในค่ำคืนนี้นะครับ ที่ Sweet Lighthouse เนี่ย เราพักกันที่บ้านหลังนี้ มีชื่อเรียกว่าอะไรระหว่าง
The Lighthouse กับ Happy Cruise
โอเค ถ้าใครรู้คำตอบแล้วก็ส่งคำตอบมาครับ มาที่ Facebook ของเรานะครับ slash เที่ยวหาหอกนะครับ แล้วก็มาลุ้นกันว่าใครจะเป็น 4 ผู้โชคดีในเทปนี้ของเราด้วยนะครับ เอาละครับต้องขอบคุณนะฮะสำหรับคุณผู้ชมนะครับ แล้วที่ขาดไม่ได้ขอบคุณซานตาเฟ่
เสิร์ฟความสุขทุกสถานีนะครับ
ถูกต้องนะครับ รวมถึงนี่เลยสถานที่ที่ทำให้เราได้หลั่นล้ากันนะครับ นั่นคือ Scenical World เขาใหญ่นะครับ วันนี้เราก็ไปที่สวนน้ำนะครับ และที่พักเราต้องขอบคุณครับสำหรับ Sweet Lighthouse นะครับ ถ้าสนใจกับการที่จะมาพักที่นี่ นี่เบอร์ติดต่อได้มี 5 หลังให้เลือกสรรกัน หลั่นล้าปาจิงโกะมาเสิร์ชชอบฮันนีมูนนะ เดี๋ยวว่าจะพาแฟนเจนนิเฟอร์มาพักคืนนี้สักวัน สักคืนหนึ่งอะไรอย่างงี้นะ
มโนตัวพ่อเลย
<laughs> แล้วขอบคุณเพิ่มเติมนะฮะกับเรื่องนี้ Hair Dressing Academy นะครับ ที่เอื้อเฟื้อแจกรางวัลในช่วงเวลาของปริศนาหาหอก วันนี้ทั้งเสิร์ชแล้วก็ฟิลไปก่อนนะครับเจอกันโอกาสหน้าโดยเฉพาะเทปหน้าเราจะไปสวนสนุกกันพรุ่งนี้จะไปถ่ายกันนะโอเคไหม โอเค
เจอต้องกล้านะ
น้องกล้าสิวันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีครับ